สวัสดีครับผมสวัสดีครับนานาวันนี้ ลุงใหญ่จะพานานามาทำเหยื่อหมัก สูตรสามนะครับผม วันนี้ก็จะเป็น สูตรที่มันกลิ่นจะแรงหน่อยนะครับผม จะทำไว้ไป ไปตกวันเสาร์ครับผมจะหมักไว้สัก สามสี่วัน เพราะว่าช่วงนี้น้ำก็ไหล ฝนก็เริ่มหมดแล้วอากาศก็เย็นๆแล้วปลาก็คงจะเข้า หมักเหยื่อไว้ไว้ใช้วันเสาร์ครับผม สูตรนี้ก็จะเป็นสูตร สูตรสามนะครับผม ลุงใหญ่ก็เคยทำ ทำไว้ใช้ตอนที่อยู่ที่บ้านนะครับผมกับไม้อ่าง ไม้อ่างกับไม้ไฟน้ำร้อนอย่างเงี้ย ใช้ได้ผลอยู่นะครับผม ส่วนผสมนี่จะมีก็วันนี้ก็จะเป็น ขนมปังป่นขาวนะครับผมอันนี้จะสองกิโลครึ่งครับผมขนมปังตัวถุงนี้ ลำลำนี่ก็จะเป็นประมาณโลแปดขีดแล้วก็อันนี้ครึ่งโล รวมกันก็จะเป็นสองโลสาม ส่วนลำนะครับผม ลำสดนะครับผม ส่วนผสมวันนี้ลุงใหญ่จะใช้ มะขวิดถุงหนึ่งนะครับผม จะเป็นมะขวิดถุงหนึ่ง มะพร้าวอบแห้งก็จะใช้สองถุงนะครับวันนี้ สูตรใหม่นะครับผม วันนี้ก็จะมี นมแมวขวดหนึ่งนะครับผมที่ลุงใหญ่จะใช้ผสมวันนี้ครับผมวันนี้จะทำเป็นจะกลิ่นแรงๆหน่อยครับผม แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง มาผสมด้วยผสมด้วยวันนี้ นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อ หัวเชื้อตัวนี้ก็จะเป็น <laughs> เต้าขาวเหมือนเดิมนะครับผม แต่วันนี้จะไม่ใช้พวกหัวอาหาร แล้วก็จะใช้มะขวิดแทนนะครับผมแล้วก็ นมแมวครับเดี๋ยวไป ดูวิธีทำกันเลยครับนานะ แล้วก็นานะก็คอยดูว่า วันเสาร์นี้ลุงใหญ่จะ มีแต้มหรือเปล่า เพราะช่วงนี้หากินไม่มาเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันเลยครับผม อันนี้อยู่ขนมปังนะครับผม อันนี้ลุงใหญ่ทำมาเยอะด้วย อันนี้จะเป็น เหยื่อตกปลานิลนะครับผม สูตรสามนะครับผมสูตรสามของลุงใหญ่นะครับผม ขนมปังสองโลครึ่งนะครับผม แล้วก็ ลำ สองโลสามนะครับผม สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ส่วนมากลุงใหญ่จะหมักไว้เยอะๆอย่างนี้แหละ ตกไม่หมดแล้วก็ใส่ถังไว้ นานไปมันก็ เปลี่ยนสีไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับผม แล้วก็ไปผสมกับตัวอื่นได้ ครับ นาท่านไหนมีไอเดียดีๆหรือมีสูตรดีๆก็แนะนำลุงใหญ่ด้วยนะครับผม อันนี้ลุงใหญ่มาทำเป็นแนวทางนะครับผม ไม่ใช่ว่าสูตรเดียวลุงใหญ่จะกินดีกินจัดกินทุกดีทุกหมายนะครับผม อย่างแค่ว่ามาทำให้นานาดู เพราะว่าสูตรนี้ลุงใหญ่ก็อยู่ที่บ้านสมัยอยู่ที่บ้านก็ ใช้ได้ดีอยู่ ก็จะเป็นว่าฝายไม้ฝาย ไม้อ่างอย่างนี้ ธรรมชาติที่บ้านนะครับผม สูตรตัวนี้ก็จะมีมะกรูดเสริมมาแล้วก็นมแมว แล้วผสมกันเข้ากับประมาณนะครับผม ทีนี้แล้วก็ ใช้ ตอนนี้จะเป็นมะกรูดนะครับผม ลุงใหญ่จะใส่ถุงหนึ่งเลยนะครับผม หมักไว้หมดเลย หมักไปทีเดียวเลย หมักเสร็จแล้วก็ใส่ถังปิดฝาไว้ดีๆ ใช้ได้นานครับ เดี๋ยว ที่ผ่านมาก็ไปหาไม้ก็ไม่ค่อยจะมีหมายก็ไม่ค่อยได้ตัว เหี้ยว <laughs> สองอาทิตย์พักเหี้ยว ไปก็น้ำไหลน้ำช่วงนี้น้ำมันขุ่นเนาะ ปลาก็ไม่ค่อยจะกิน อันนี้ก็เข้าช่วงหน้าหนาวแล้ว ก็คงจะพอมีตัวอยู่มั้ง เดี๋ยวจะเอาเหยื่อสูตรนี้ไปลอง เดี๋ยวให้ลุงใหญ่ใช้ กลิ่นแรงๆกลิ่นนมแมวแรงๆเนี่ยปลาสวายก็กินดีนะ เราได้ใช้มา ก็พอได้ตัว อันนี้คือคือน้ำตาลนะครับผมจะไม่ละลายน้ำแล้วมันจะใส่แบบนี้เลยนะครับผม น้ำตาลอันนี้น้ำตาลนี่หนึ่งโลครับลุงใหญ่จะใส่สักครึ่งกิโล ครึ่งถุงครับผม รับรองว่าหอม หอมน้ำตาลด้วย กับกับเหล้าขาว ผสมกันให้จะหอมมากเลย ครับผม อันนี้ของดีเลยครับผมหัวเชื้ออย่างดีเลย ใส่หมดขวดเลย นะท่านไหนอยากลองก็ลองไปทำสักนิดหนึ่งลองดู เนี่ย วันนี้จะใช้นมแมวนะครับผม หนึ่งขวดเลย ผสมกันเข้ากันแล้วเราก็ไปหมักใส่ถังไว้ เวลาเราไปตก หน้าไม้แล้วก็ ก็ผสมน้ำ เพิ่มมา แล้วจะเป็นกะทิสดยิ่งดีนะครับผม หมักวันนี้พรุ่งนี้ก็ตกได้ครับผมเหยื่อของลุงใหญ่ ผสมวันนี้ ลุงใหญ่ต้องหมักไปก่อนเพราะว่า ต้องเป็นวันหยุด ก็จะได้ไปออกหมายก็อาทิตย์ละครั้งนานๆที ไปบางทีก็เหี่ยวกลับมา <laughs> ปั่นจักรยานให้ไกลก็ไกล ไปที่ไรก็เจอแต่ชักเกอร์ชักเกอร์ ไม่เคยได้ตัวเลย นี่เหยื่อสูตรสามนะครับผม กินมันจะกินแรงหน่อยนะครับผม เพราะว่าเป็นนมแมวครับผม ผสมน้ำตาลเข้าไปหมักกับเหล้าเข้าไปนี่ หอมปึ้งอ่ะ นี่เราก็ ใช้มะพร้าวอบแห้งครับผม สองถุงเลย ที่จะหมักไว้อย่างเงี้ย นี่ก็ เราผสมเสร็จแล้วก็เอาไปหมักใส่ ถังไว้ครับผม หอมเหยื่อเหยื่อสูตรนี้หอมมากเลย ถ้าหอมมะพร้าวอบแห้งด้วยแล้วก็ กินนมแมวแล้วก็ น้ำ พวกเหล้าขาวเนี่ย มันจะเข้ากันเลยกับน้ำตาล สูตรนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้หัวอาหารนะครับผม ใช้มะขวิดแทนครับผม มะขวิดแล้วก็มะพร้าว อบแห้งสองถุง นมแมวขวดหนึ่ง ใส่ถังไว้สุดยอดเลยเนี่ย โอ้ หมักไว้เนี่ย นะเดี๋ยวคอยมาลุ้นกันดูนะครับผมวันเสาร์นี้ <laughs> ลุงใหญ่จะมีแต้มให้นานะดูไหมเพราะว่าพลาดมาหลาย อาทิตย์ละ ไม่ได้ตัว ไปมันเออน้ำมันก็ขุ่นมากเนาะไม่ไม่มีจะลง ลงไปงั้นแหละ ได้ไปแล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เสาร์เนี่ยลุงใหญ่จะไปแก้มือใหม่ เหยื่อตัวนี้เลย ครับนะนะยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ช่องลุงใหญ่ ชาแนล ด้วยนะครับผม ลุงใหญ่ก็จะพยายามหาสูตรดีๆ มาฝากนานานะครับผมนานาท่านไหนสนใจก็ลองลองไปทำดูนะครับผม หรือว่าให้ลุงใหญ่ไปลอง ออกหมายดูก่อนว่ามันจะได้ตัวไหม แต่ว่าสูตรเนี่ยจริงๆมันก็ได้ผลอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าลุงใหญ่ก็ใช้ใช้มาแล้วถ้า สูตรนี้นะ ถ้าอยู่ที่บ้านประจำ ผม ยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ ด้วยดีเสมอมานะครับผม